แก้มวิชญาณีเฮ ได้เป็นคุณป้าแล้ว หลังเกตจิณภัคน้องสาวตั้งครรภ์ลูกคนแรก ทำเอาดีใจกันทั้งครอบครัวเลยทีเดียว โดยเฉพาะนักร้องสาวเสียงดี แก้มวิชญาณีเปียกิน ที่ล่าสุดจะได้เป็นคุณป้าคนแล้ว หลังจากออกมาประกาศข่าวดี เกตจิณภัคน้องสาวแท้ๆที่ได้แต่งงานกับสามีชาวต่างชาติ ได้ตั้งท้องลูกคนแรกแล้ว โดยว่าที่คุณป้าได้โพสต์ภาพของน้องสาว พร้อมกับภาพอัลตราซาวด์ของหลาน พร้อมทั้งระบุแคปชั่นว่า I'm ready to be under หลานอัลเทอร์แก้มมาแล้ว @เกตจิณภัค Congratulation แม่กับเจ๊ดีใจกับเกตในทุกๆเรื่องนะ รักมาก สุขภาพแข็งแรงจ้า ดูแลเสมอนะ ท่ามกลางแฟนคลับเข้ามาแสดงความยินดีกันอย่างมากมาย